สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
เลขขันน้ำมนต์ไม่พอเรามีหลักฐานจากเลขขันน้ำมนต์มาด้วยนะคะ เรามีหลักฐานจากเลขขันน้ำมนต์มาด้วยเพราะฉะนั้นใครเข้ามาแล้วกดแชร์ค่ะใครเข้ามาแล้วกดแชร์ค่ะกดแชร์ค่ะยอดแชร์ไม่ถึงไม่แจกนะคะบอกก่อนยอดแชร์ไม่ถึงไม่แจกนะคะบอกก่อนขออนุญาตเล่นตัวค่ะ ขออนุญาตเล่นตัว สวัสดี ห้าพัน คนดูค่ะงวดนี้รัฐบาลไทยบอกได้คำเดียวว่าต้องปังค่ะ ต้องปังต้องรวยเท่านั้นนะคะงวดนี้นะคะใครเข้ามาแล้วหนึ่งฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยสวัสดีทั้ง ห้าพัน คนดูที่ดูหนึ่งอยู่ใครเข้ามาแล้วหนึ่งฝากกดไลค์กดแชร์นะคะใครเข้ามาแล้วหนึ่งฝากกดไลค์กดแชร์ เดี๋ยวจะออกไป ซื้อของ เตรียมทำคอนเทนต์แจก สวัสดีนะคะ ห้าพันเก้าร้อย คนดูนะคะสวัสดี ห้าพันเก้าร้อย คนดูนะคะ เอาใส่เครื่องนับเงินให้หน่อย ได้ห้าหมื่นหน่อย แบบนี้เลย สวัสดี หกพัน คนดูค่ะสวัสดี หกพัน คนดูใครเข้ามาแล้วหนึ่งฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยลูกค้าขาใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยวันนี้มีเลขมาแจกให้นะคะวันนี้มีเลขมาแจกให้รัฐบาลไทยย้ำ อุ๊ย มีหลักฐานด้วยค่ะเลขรัฐบาลไทยอยู่ในนี้ค่ะมีหลักฐานมาด้วย เดี๋ยวจะให้ดูพร้อมๆกัน ต้องรอก่อน ต้องรอก่อน หนูเอาหลักฐานมาด้วย นะคะ ครูบาบอกว่าให้เก็บหลักฐานมาด้วยหนึ่งก็เลยเก็บหลักฐานมาด้วยใครเข้ามาแล้วหนึ่งฝากกดไลค์กดแชร์นะคะใครเข้ามาแล้วหนึ่งฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยคนดูทั้งหมด หกพันแปดร้อย คนดูช่วยหนึ่งกดแชร์คนละหนึ่งแชร์ได้ไหมคะช่วยหนึ่งกดแชร์คนละหนึ่งแชร์ได้ไหมคะคนดูทั้ง หกพันแปดร้อย คนดูนะคะลูกค้าขาเข้ามาแล้วช่วยหนึ่งแชร์หน่อยนะเพจถูกปิดกั้นปิดการมองเห็นนะคะถูกปิดกั้นปิดการมองเห็นถูกจำกัดการเข้าถึงคุณเข้ามาแล้วช่วยหนึ่งกดไลค์กดแชร์หน่อยนะคะ เอาหมดนั้นเลยก็ได้ วันนี้หนึ่งมีอะไรมาบอกเป็นข่าวดีสำหรับลูกค้าร้านหนึ่งสำหรับลูกค้าทุกคนนะคะสำหรับลูกค้าทุกคนมีข่าวดีมาบอก เอาน้ำมันหน่อย อันนี้นะคะหนึ่งจะบอกว่าตัวเลขอยู่ในนี้ค่ะ นะคะตัวเลขอยู่ในกระดาษทิชชู่แผ่นนี้ตั้งแต่วันที่หนึ่งกลับมาจากไปหาครูบา ตั้งแต่วันที่หนึ่งกลับมาจากไปหาครูบาไก่ นะคะหนึ่งไปหาครูบามานะคะหนึ่งก็บอกครูบาเมตตาทำขันน้ำมนต์ให้หนูหน่อย ครูบาขาหลวงลุงจ๋าทำเมตตาทำขันน้ำมนต์ให้หลานแน่ ครูบาก็ทำขันน้ำมนต์มาให้ซึ่งขันน้ำมนต์รอบนี้จะไม่มีการดราม่าเกิดขึ้นเพราะว่าตัวเลขหนึ่งบอกได้คำเดียวว่าสุดปังนะคะบอกได้คำเดียวว่าสุดปังแล้วหนึ่งเอาหลักฐานตัวเลขมาในนี้ด้วยค่ะในนี้จะมีตัวเลขอยู่เดี๋ยวถ้าขี้ออกมาเมื่อไหร่คลายออกมาเมื่อไหร่แล้วให้ทุกคนได้แคปหน้าจอทุกคนจะกรี๊ดกราดมากๆนะคะทุกคนจะกรี๊ดกราดมากๆเพราะว่าหนึ่งเก็บใส่อันนี้มาเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่ะอันดับแรกเลยใครเข้ามาแล้วช่วยหนึ่งกดแชร์ก่อนขออนุญาตเซ็กแชร์ก่อนลูกค้า เดี๋ยวอยู่ในไลฟ์ก่อนนะเดี๋ยวมีอะไรจะแจก ขอให้อยู่ในไลฟ์ก่อนเดี๋ยวเรามีอะไรจะแจกกันนะคะเออแล้วอยากรู้ว่าใครจะอยู่ดูเราบ้างนะคะเดี๋ยวเราจะแจก เดี๋ยวแจกเหรียญทองห้าวงแต่ว่าให้ลูกค้าทักแชทเพจ บอกเจแนนเจแนนอยู่ไหน เรียกเจแนนมาให้บอสหน่อย เพราะว่าเจแนนเขาเป็นแอดมินเพจอยู่ เจแนนคุมแอดมินเพจอยู่ มา ขอบคุณมากเลยค่ะ ถ้าลูกค้าไม่เลิกพิมพ์คำว่าสวัสดีหนึ่งไม่ให้เลขรัหนึ่งไม่ให้เลขไอ้นี่นะ หนึ่งขอไม่ให้เลขขันน้ำมนต์นะคะ จริงลูกค้าพิมพ์มาเยอะมากแล้วมันทำให้หนึ่งมองไม่เห็นคอมเมนต์เลยอะหนึ่งอยากตอบคอมเมนต์ลูกค้าเข้าใจปะหนึ่งไม่ได้อยาก หนึ่งไม่ได้อยากแบบ ให้ลูกค้าพิมพ์ขึ้นมาแล้วไลฟ์มันค้างอะไรอย่างเงี้ย ไลฟ์มันชอบค้างไงเวลาพิมพ์อะมันจะขึ้นคอมเมนต์คนคนเดียว สวัสดีกันเป็นแถวเลยเออหนึ่งก็ไม่เข้าใจเหมือนกันพี่ แอดมินเก็บให้บอสหน่อย ขอเปิดโน้ตบุ๊กดูหน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมลูกค้าสวัสดี มีใครสวัสดีเขา เขาสวัสดีหนูนี่แหละ แต่เขาสวัสดีเต็มเลยไม่รู้อะ เออเราบอกว่าไม่ให้พิมพ์ไงแต่เขาก็มันก็มีพิมพ์ขึ้นมา พอพอเวลานั้นมันมองไม่เห็นคอมเมนต์คนอื่นแล้วแล้วบางคนเขาถามไงเราจะได้ตอบเขาได้ แต่นี่มันมันตอบไม่ได้ อะ ไม่ใช่มันต้องดูในนี้ แต่เขาสวัสดีเต็มเลยไม่รู้ เออเราบอกว่าไม่ให้พิมพ์ มันก็มีพิมพ์ อ่ะ โอเค ใช้โน้ตบุ๊กในการดูคอมเมนต์แทน เออ จะมองเห็นได้ชัดแล้ว อ่ะ โอเค ยังมีอยู่ ยังมีอยู่ อ่ะ ไปต่อเลยนะคะ ลูกค้าจ๋า เดี๋ยวเราจะให้เลขกันแล้ว ลูกค้าแล้วเราก็จะนั่งคุยกัน แล้วก็อะไรเงี้ยยาวไปนะคะ เอาแหวนทองให้เขาดูหน่อย เอาใส่มา ใส่อะไรดีอะเอา ใส่ไปในนี้เลยอะ
ใส่นี่ไปเลยไหมไม่ใส่กล่องนี่ถาดเลยไหม
ไม่มีแล้วค่ะ เอาใส่ให้
ใส่ในนี้ก่อนก็ได้เดี๋ยวเจ๊เดี๋ยวแยก
กราบอีกรอบหนึ่งงามๆนี่มานี่เอามานี่มานี่หนึ่งมีเอ่อหนึ่งมีหนึ่งมีตุ๊กตามาแจกด้วยหนึ่งตัว
โยน โยน โยนไปแจกเลย โยนแจก
เอาเอาด้านนี้ดิ เว้ย
อุ้ย ตก
อันนี้เว้ย เว้ยตัวอะไรวะ หนู หนูเป็นคนที่ไม่รู้
ไม่ใช่หนูไม่ใช่หนู
หนูคายออกมาอีมี่มึงคายหลานกูออกมามึงกินหลานกูเข้าไปทำไม
งง
มึงคายหลานกูมาลี
ตั้งแต่เก้าโมงครึ่งเพิ่งหลับอ่ะ
หลานสาวค่ะอันนี้เอามาแจก ไม่รู้ว่าใครจะอยากได้ไหม
มีใคร ซี เอฟ ไหมคะ
แดกนมแม่งวันละถุง
มีใคร ซี เอฟ ไหมคะ
มึงมองหน้ากูงี้มึงเอาไงอะมีมึงเอาไงมึงพูดมา
เนี่ย
มึงมองหน้ากูงี้มึงเอาไง
เอาอะไรล่ะ
เอายังไง
ถ้าหนูบอกว่าเอาถ้าหนูบอกเอานะให้หนูไหม
อันนี้เอาไปเลยลูก
เอาไม่เอา
แล้วแนนมากับใคร
มีคนสวยพี่บอยกับช่างพาช่างไปวัดหลวงพ่อคูณให้ช่างขับรถมาส่ง
เกลียดความใส่แหวนทองของมึงจังเลยมึงเหมือนไอ้กิวเลยน่ะ
ช่างอู่ที่รองเท้า
ยินดีด้วยค่ะลูกค้า
มี
หลานสาวหลานสาว
ที่นั่ง
หลานน่ารักมากโอ้โหหลานตัวยังกับหืม
ไม่ช่วยมาไลฟ์ไง
น้าน้ำทำให้ทั้งหมดเลยค่ะ น้าน้ำทำให้หลานทั้งหมดเลยค่ะทองนี่เห็นหลานใส่อะค่ะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่
เออ
ขอเยี่ยวแหละเยี่ยวก่อน
แม่ไปไหนอ่ะ
แม่อยู่ห้องบ้าน
อ่ะ
บ้านหลังใหญ่
ไปหายายเหรอ
น่ารักไหมมันน่ารักมากนะคะยินดีด้วยนะคะยินดีกับทุกคนที่ถูกวันนี้นะคะวันนี้เดี๋ยวเราจะไปเน้นที่ฮานอยอุ้ยลูกค้างวดนี้ขอเน้นรัฐบาลไทยเน้นเลยอะเน้นรัฐบาลไทยมากๆนะคะ อีบอสอีบอสนะเรียกอีบอสนะก็อย่าให้เกียรตินะเรียกบอสอะ
นะ
น่ารักโอ้มันอ้วน
เขาไม่ได้อ้วนเขาเรียกจ้างมากเหอะเดี๋ยวตีเลย
หลานหนึ่งที่น้องมิลินมันอ้วนมาก มันเหมือนพ่อมันอะ
เกิดได้ไหมเกิดได้ไหม มันเกิดคำว่าอ้วน
มึงด่าหลานกู หลานกู อีนี่
มันเกิดคำว่าอ้วนแล้วนะ
เดี๋ยววันนี้หนึ่งจะให้แนวทางการใช้ชีวิตว่าทำยังไงหนึ่งประสบความสำเร็จมาถึงทุกวันนี้ได้ยังไงเดี๋ยวหนึ่งจะเล่าแนวทางการใช้ชีวิตให้นะคะว่าคุณควรทำยังไงดีชีวิตคุณจะได้ดีขึ้นบางคนเป็นหนี้เป็นสินอยู่รอเลยนะคะพลังบวก พลังบวกเราจะไม่พลังบวกด้วยกันนะคะเออหนึ่งไม่ได้เป็นโค้ชหนึ่งไม่หนึ่งไม่ได้เป็น life coach นะหนึ่งเป็นคนปกตินี่แหละหนึ่งเป็นคนปกติหนึ่งไม่สามารถที่จะเป็น life life coach ให้ใครได้นะคะเพราะว่าตัวหนึ่งเองอ่ะหนึ่งจะไม่ได้เอามึงหนึ่งจะไม่ได้มีทฤษฎีในการที่จะมานั่งบอกอะไรมากมายแต่หนึ่งจะใช้ประสบการณ์ชีวิตของตัวเองมาบอกต่อให้กับทุกคนนะคะเพื่อที่ทุกคนจะได้รู้ว่าเออหนึ่งมาถึงจุดนี้ได้ยังไงหนึ่งมีจุดนี้ได้ยังไงนะคะจุดที่เด็กคนหนึ่งอ่ะจากที่อยู่ห้องเช่ามีหนี้มีสิน อยู่ห้องเช่าอ่ะหนึ่งกล้าพูดนะตรงนี้นะคะว่าหนึ่งไม่เคยมีเงินแบบว่าไม่เคยแบบว่าไม่มีเงินเลยหนึ่งมีเงินห้าสิบบาท หนึ่งผ่านมาแล้วห้าสิบบาทนั้นน่ะไม่ใช่ว่าฉันมีเงินห้าสิบบาทแล้วฉันจะมาต่อยอดธุรกิจนั่นมันไม่ใช่นะหนึ่งบอกก่อนว่าหนึ่งมีเงินห้าสิบบาทแล้วหนึ่งมีคนเข้ามาช่วยเหลือคนที่ช่วยเหลือนี้คือคนที่เราเคยไปช่วยเขามาก่อนเขาก็เลยกลับมาช่วยเหลือเราเดี๋ยวหนึ่งจะพูดให้ฟังตรง
สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
มันเป็นอะไรนะอ้วง
อาบน้
มึงอาบน้ำมึงร้องขนาดนี้อีมิ โอ้โห มึงนี่มันเลือดกูจริงๆเลย
ำโดนน้ำเหมือนกัน
เหมือนกูไม่มีผิดเลย อีมิเนี่ยเหมือนหนูไม่มีผิดเลย มึงให้เขาด่าได้เนี่ยเขานั่งด่ากันว่าเหมือนน้ำมันเลยเนี่ย อาบน้ำแล้วร้องชิบหายเลย มึงกลัวน้ำนี่มึงได้กูจริงๆเลยเนี่ย
ติดน้ำมัน
มาอยู่กับกูไม่เท่าไหร่เป็นเลยเรียบร้อย แหกปากซ้ำหืม
ตอนนี้ลุงประมาณตีหนึ่งลุงมาทาครีมโป๊ะ
ทาทาครีมเมื่อกี้แหละ
โป๊ะหน้าเหมือน
อยู่ได้เดือน
<laughs> โป๊ะครีม ดู
โป๊ะครีมไปไหน
ทาครีมที่ไหน
ที่นี่ไง
ครีมอะไร
หมดซองอ่ะ
โอเล่หมดอ่ะ
โอเลี้ยงหมดซอง พอทัก
มึงให้เขาด่ามึงได้จริงๆเนาะ
เขาทักเบอร์ว่าทาหมดเลย
มึง
หมดซองอ่ะ
ขออะไรอย่างหนึ่งไปช่วยเขาโอ๋ดิ
ไม่เลย
มึงไปชวนเขาคุยดิอีมิ หลานมึงอะ
เงียบแล้วกินนมหรือเปล่ากินนม
กินโตเกียวไหมลูก
มันเห็นในลุงไม่ได้คุยยิ้มให้ลุงแม่บอกว่าอะไรป่ะ
พ่อมันเนาะ
กูหยอกแทบตายไม่นี่หรอกพ่อบุญธรรม
พ่อมันเนาะ
พ่อบุญธรรม อ่ะลูกค้าหนึ่งขอแอบดูลูกสาวก่อนลูกสาวไลฟ์อยู่
เอ๊ะกระเป๋าก่อน
ดอกล่าสุดกูไป
สั่นสั่น สั่น พูดสไตล์หนู ไอ้น้ำใส่เน็ตก็พูดแบบนี้
มาตามหนึ่งไปดูออมแอมหนึ่งก็ดูเลยทีนี้
โอ้ย
ลูกสาวฉัน
หน้าบานเป็นตาลูก
คอเดียวกันเลยค่ะนุกไปโอ้ยอย่าพูดเรื่องนี้เดี๋ยวไม่ได้ขายของ บอกเลย อ่ะ วนใหม่ ให้ฟัง สติกูไม่อยู่
สติหลุด
บอกให้ก่อนว่าขายของต่อก่อน วิฉันชอบมากเลยอ่ะ ฉันชอบบ้านใครเป็น เอฟ ซี บ้านสิงห์บ้างอ่ะ น่าเห็นไหมกูจะเอาอีกแล้วเนี่ยพากูนอกเรื่องอีกแล้ว
ไม่ใช่
อะไร
เปล่า น้องก็พูดถึงแม่ไง คุยกับแม่
ใครเป็น เอฟ ซี บ้านสิงห์บ้างอ่ะมีไหม มีไหมในนี้มีใครเป็น เอฟ ซี บ้านสิงห์ไหม ฉันเป็น เอฟ ซี บ้านสิงห์อะ แกจริงๆ
ถึงแม่ เขาพูดอย่างนั้นมาก น้ำตาสีไหลแล้วตายแล้วแม่น้ำตาสีไหลตาม
แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ
เขาพูดถึงแม่
หนูแม่เจอกันสิบเจ็ดเออเนี่ยฉันดูอมแอมอยู่
อ๋อยังไม่พูดถึงแม่อยู่เลย
โอ้ยเดี๋ยวก่อนกู มีค่ะแล้วก็หนึ่งในนั้นเออเนี่ยฉันดูน้องอยู่ออมแอมมาน่ารักมากเลยอะแก เนาะแล้วคือแบบดราม่าเยอะไปไหนอะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวจะแจกหวยแล้วกูกูจะกูจะคุยเรื่องเรื่องนุกปลายบ้านสิงห์ละ อะไรล่ะ เอามานี่ พิมพ์ไปบอกพิมพ์ไปบอกว่า เดี๋ยว แวะมาเติมกำลังใจขอไปขายของก่อนเดี๋ยวมาดูใหม่ อ๋อ
แรปเปอร์พูดอุ้ยอย่าใจสั่นอย่าใจสั่น
เปอร์เลย เปอร์
เอาพี่น้ำหนึ่งนี่
ไว้
ว่าจะเอาวันสิงไปให้หมด
เราจะให้แคปหวยแล้วค่ะ หนึ่งจะให้แคปวิ วิ ทำไมน่ากลัวอย่างนี้อ่ะ ลูกค้าแคปหน้าจอ ซี เอฟ แล้วแคปหน้าจอค่ะ อาม อามถือให้ลูกค้าแคปก่อน เพราะว่าจับไม่ได้ทางนี้ อันนี้ ให้ลูกค้าแคปก่อน ดูดูเอาแม่ก่อน นี่มองไป
อืม
มองไปกู
แคปแล้วกดหนึ่งขึ้นมาเลยนะคะ ใครแคปแล้วกดหนึ่งขึ้นมาเลยนะคะ
ยานยานไปแม่ ยานไป
ไม่
แคปแล้วกดหนึ่งขึ้นมาเลยนะคะ
แคปแล้วกดหนึ่งขึ้นมาเลยนะคะ แคปแล้วกดหนึ่งอย่างนี้ไม่ได้ ไม่ได้
คือพี่กับน้องนี่คือต่างกันใช่ไหม
ไม่ได
น้องนี่คือรัวเป็นระเบิดเลยจ้ะ
้ เราต้องพูดเบาๆ
ได้ยินอะไรลูก เห็นอะไรนะได้ยิน
น้ำหนึ่ง
ใช่ไหมคะ ป้ามาเอาลูกเลยแล้ว
โอเคนะคะ พอแล้วเนาะ แม่ แม่
แม่ตกอยู่ในภวังค์
แม่ตกอยู่ใน ติ๊กต็อก แคปแล้วก็หนึ่งเลยค่ะ
ไปไหนดิขอความหนึ่ง
โอ้โห
ช่วยหน่อยขอร้องเลย
ส่งผ่านหน้าต่าง โอเคนะคะ พอแล้วเนาะ
ลูกค้าเห็นไหมใครเห็นเป็นเลขอะไรบ้างอันไหนลองพูดหน่อยใครเห็นเป็นเลขอะไรบ้างคะเห็นเหมือนกันไหมอุ้ยอีมิ
หน้างอ
ใครเห็นเป็นเลขอะไรบ้าง
ไม่ไม่ควงขู่
ไม่คว่งขวดวะ
ไม่ควงขู่
ประเดี๋ยวมันต้องจังซี่ เกลียดความเวอร์
อุ้ยถูกคนถูกมากเลย
พูดขนาดนี้ละมุนไปสิ ขายของอยู่ ไม่ ตกไปอีก
เห็นเลขอะไร งวดนี้หนึ่งฟันฟันเลขเดียว เอาอีดอกหายไปไหนแล้ว งวดนี้ฟันตัวเดียว งวดนี้ฟันตัวเดียว ใจไม่อยู่กับกับไหล เออ ใจแม่งไปอยู่กับไหลแล้วอะไม่ดูแล้ว โอ้โห กูแค่นี้ก็ไปไหนไม่รอดแล้วค่ะ อยู่ดูบ้านสิงนี่กูจะจะตายเอา ตัวเดียว เห็นไหมล่ะ ไม่เห็นอีก บอกว่านางกลับมาเจอกันต้องก๊อปแล้วก็วาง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 ก๊อปคันลอกแล้วก็วางวางวางบอกว่ากลับมาขอนแก่นเจอกัน
กลับขอนแก่นเจอกัน ใช่ไหมกลับขอนแก่นเจอกันใช่ไหม
แคบแคบแคบ เม็ดเดียวกูชอบตัวนี้ เม็ดเดียวฉันชอบตัวนี้ แล้วพวกเธอก็มาตามฉันนะเห็นไหม ถ้าฉันไม่เห็นน้องอะอยากเห็นในห่อผ้า เออ ลืมเลยในห่อผ้า เนื่องจากว่างวดที่ผ่านมา หลายๆคนก็มองไม่ออกว่า เอ้ย เลขมันเป็นอะไรวะ มันไม่ค่อยชัดเลย อันนี้ขออนุญาตให้ดู ให้ดูตัวเลข เนี่ย คือตัวเลข อยู่กับแกปเปอร์ เออ ใจแม่งอยู่กับแกปเปอร์แล้วตอนเนี้ย ใจกูไปอยู่นั่นเรียบร้อยแล้ว เนี่ยคือตัวเลข เข้าใจปะ คือปกติทุกงวดอะมันจะไม่ขึ้นแบบนี้ มันจะไม่ขึ้นแบบนี้เลยค่ะ งวดเนี้ยมันขึ้นแบบนี้เลย ทีเนี้ยหนึ่งก็เลยเอามาให้ดูครูบาบอกว่าให้เก็บน้ำตาเทียนไว้ หนึ่งก็เลยเก็บน้ำตาเทียนไว้ ว่าอะไรนะ
จะซื้อเลย
ไว้ไปรับยาย มารับยาย ถ้าซื้อของฝากมันฝากยายมันอะดีกว่า จะบอกแบบนี้
พอละ อืม
ฮะ
จะไม่เจอกันบอกให้บอก
มันไม่อ่าน
บอก
มันไม่อ่านอะไร
ชอบตัวนี้ ชอบจริงๆตัวเนี้ย อ่ะ งวดนี้สวยเนาะ ฮะ ว่าอะไร
ขอบคุณ
ขอบคุณ
เฮลิคอปเตอร์จากพี่น้ำหนึ่งครับ
ยังไม่ได้ส่งเลย
มึงขับไปรัวๆเลยขับไปรัวๆ โอ้โห บอกว่าเดี๋ยวซื้อเครื่องเดี๋ยวซื้อเครื่องบินบอกเดี๋ยวซื้อเครื่องบินไปให้
ฮอส่วนตัว
เออบอกว่าเดี๋ยวซื้อฮอไปให้ ลุง แกปเปอร์บอกว่าให้ซื้อเครื่องบินให้หน่อย จะเอาไว้ไปรับยายฮอฮอฮอส่วนตัวจะไปไปรับยาย งวดเนี้ยหนึ่งชอบมาก ไม่รู้ว่าคนอื่นชอบตัวไหนแต่แต่หนึ่งชอบตัวเนี้ย
ถึงมือหน่อย